แม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกทั้งห้า แต่ในวันที่เหนื่อยล้ากลับบ้านมา สิ่งที่รอเธออยู่คือความว่างเปล่า เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของลูกหายไป มีเพียงความเงียบงันและเงามืดน่าสะพรึง เธอจะทำอย่างไรเมื่อความรักกลายเป็นการต่อสู้กับสิ่งที่เกินคาดคิด แม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อแสงจันทร์ เธอมีลูกน้อย5 คนที่เป็นลมหายใจเดียวของชีวิต ทุกเช้าแสงจันทร์จะหาผักออกไปขายที่ตลาด เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลังแต่หัวใจยังเปี่ยมด้วยความหวัง แสงจันทร์เดินกลับบ้านยามบ่าย แสงแดดส่องแผดเผาจนผิวร้อนจี ลมพัดกลิ่นดินแห้งปนฝุ่นเข้าจมูก เธอก้าวผ่านรั้วไม้เก่า เท้าสัมผัสพื้นดินแข็งและเย็นเฉียบ ความเหนื่อยล้าทำให้หัวใจสั่นสะท้าน แต่ทันทีที่ผลักประตูไม้ บรรยากาศเงียบงันอย่างผิดปกติ ไม่มีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ไม่มีเสียงวิ่งเล่นที่เคยคุ้น แสงจันทร์วางหาบผักลง หายใจแรงรัวด้วยความกังวล สายตากวาดหาทุกซอกทุกมุม ผ้าห่มที่เคยกองอยู่บนพื้นหายไป ของเล่นไม้กระจัดกระจายเหมือนถูกทิ้งไว้กลางคัน ถ้วยข้าวยังคงวางอยู่แต่เย็นชืด เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบแตกหู เธอตะโกนเรียกลูกด้วยเสียงสั่น แต่ไร้เสียงตอบกลับ ความเงียบยิ่งกดทับจนหายใจไม่ออก ขาอ่อนแรงแทบทรุดลงกับพื้น ดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตา แต่ก็ยังฝืนวิ่งออกไปหลังบ้าน หวังว่าจะเจอรอยเท้าของลูกๆ พื้นดินมีเพียงร่องรอยลากบางอย่าง เหมือนมีใครพาลูกทั้งห้าไปอย่างรีบร้อน แสงจันทร์มือสั่นกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เธอไม่กล้าแม้แต่จะจินตนาการถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แสงจันทร์ยืนนิ่ง ลมหายใจหอบสั้นเหมือนจะขาดใจ เธอกวาดสายตามองไปรอบบริเวณ ต้นกล้วยที่ปลูกไว้เอนเอียงอย่างผิดปกติ รั้วไม้ด้านหลังมีรอยแงะเหมือนถูกงัด เสียงนกกางเขนร้องก้องกลางความเงียบ บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกบดขยี้ด้วยแรงกดดัน ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน แต่ในใจของเธอกลับหนักอึ้งเหมือนมีหินก้อนใหญ่ถ่วงไว้ แสงจันทร์ก้าวไปที่รั้ว มือสั่นสะท้านจนจับไม่มั่น เธอลูบร่องรอยงัดแงะด้วยปลายนิ้ว ความรู้สึกเย็นเฉียบแล่นไปทั่วสันหลัง เธอพยายามตั้งสติ เรียกลูกทั้งห้าด้วยเสียงดังลั่น ลูกแม่กลับมาแล้วออกมาหาแม่ที แต่ความเงียบยังคงตอบกลับ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เหมือนเวลาไม่ขยับ เธอก้าวไปที่เพิงเก็บฟืน ฝุ่นเกาะแน่นบนกล่องไม้ ฝาประตูเปิดแง้มเล็กน้อย ข้างในว่างเปล่ามีเพียงกลิ่นอับชื้น แสงจันทร์รีบวิ่งกลับเข้ามาในบ้าน หยิบตะกร้าผ้าที่ลูกสาวคนโตเคยใช้ ภายในไม่มีเสื้อผ้าไม่มีผ้าเช็ดตัว ทุกอย่างเหมือนถูกเก็บออกไปหมด หัวใจของเธอเต้นแรงจนจุกอก เสียงเลือดสูบฉีดดังในหูราวกับระเบิด ขาเริ่มไร้เรี่ยวแรง แต่เธอยังฝืนลากร่างไปที่ห้องนอนเล็ก ผ้าม่านที่เคยปิดแนบแน่นกลับเปิดอ้า ลมเย็นพัดเข้ามาปะทะใบหน้า พื้นมีรอยเท้าเล็กๆทับซ้อนกัน ลากยาวออกไปทางหน้าต่าง แสงจันทร์วิ่งไปที่หน้าต่าง มองออกไปด้านนอก เธอเห็นรอยเท้าจางๆไปสิ้นสุดตรงทางเดินหญ้ารกร้าง เหมือนมีใครบางคนพาเด็กๆเดินออกไปทีละก้าว หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ลมหายใจสะดุดเหมือนมีมือบีบคอ เสียงร้องไห้ที่กลั้นไว้มานานหลุดออกมา แสงจันทร์ทรุดเข่าลงบนพื้น มือกุมอกแน่นราวกับจะฉีกออก สายตาเหม่อมองไปยังทิศทางที่รอยเท้าหายไป ภาพใบหน้าของลูกๆผุดขึ้นในหัว รอยยิ้มเสียงหัวเราะความไร้เดียงสา แต่ตอนนี้เธอไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน เสียงหมาเห่าลั่นมาจากท้ายหมู่บ้าน เหมือนสัญญาณเตือนถึงบางสิ่ง แสงจันทร์สะดุ้งตัวสั่น ร่างกายปั่นป่วนด้วยความหวาดกลัว เธอฝืนลุกขึ้นยืน หันกลับไปมองบ้านที่ว่างเปล่า บรรยากาศเต็มไปด้วยเงาว่างและความอ้างว้าง ทุกอย่างที่เคยเป็นบ้านกลับกลายเป็นสถานที่ว่างเปล่า เหมือนถูกช่วงชิงชีวิตไปในชั่วพริบตา แสงจันทร์กำหมัดแน่น ความกลัวกำลังจะกลายเป็นแรงผลักดัน เธอสาบานในใจว่าจะตามหาลูกให้พบ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แสงจันทร์ยืนอยู่กลางลานหญ้าหลังบ้าน ลมพัดกลิ่นแห้งไหม้ของหญ้าตายกรังเข้ามาในจมูก เธอสูดหายใจลึกเพื่อบังคับไม่ให้ร่างกายล้มลง เสียงหัวใจยังเต้นแรงดังไม่หยุด โลกทั้งใบเหมือนสั่นคลอนรอบตัว ทุกภาพตรงหน้ากลายเป็นหม่นมัว เธอก้าวเท้าออกตามรอยเท้าเล็กๆที่ทอดยาว พื้นดินแข็งมีรอยแตกเป็นเส้น แต่ยังเห็นชัดเจนว่ามีเด็กหลายคนเดินผ่าน แสงจันทร์ก้มลง ปลายนิ้วสัมผัสร่องรอยลึกของเท้าเล็ก สัมผัสนั้นทำให้เธอเหมือนถูกปลุกด้วยความเจ็บปวด รอยเท้าพาเธอไปสู่ทางเดินแคบ สองข้างทางเต็มไปด้วยวัชพืชกระชัด กิ่งไม้ข่วนผิวแขนจนถลอก แต่เธอไม่สนใจ เสียงแมลงกลางคืนเริ่มดังระงม แม้จะยังไม่มืดสนิท แต่บรรยากาศกลับเย็นเยือก เหมือนมีเงามืดกำลังแอบมอง แสงจันทร์ก้าวเร็วขึ้น มือจับอกแน่นเพื่อประคองหัวใจที่สั่นระรัว สายตาสอดส่องไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ทันใดนั้นเธอเห็นเศษผ้าขาวเล็กๆติดอยู่กับกิ่งไม้ เป็นเศษผ้าที่คุ้นตา เสื้อของลูกชายคนเล็กที่เธอซักให้เมื่อคืน มือเธอสั่นจนเกือบปล่อยผ้าหล่น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว ความจริงยิ่งชัดเจน ลูกทั้ง5คนถูกใครบางคนพาออกไปจริงๆ เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นมาจากด้านในป่า แสงจันทร์สะดุ้ง หูตั้งฟังจนทุกสับเสียงรอบตัวเงียบกริบ กลิ่นชื้นของดินเปียกโชยมา เหมือนเพิ่งมีใครเดินเหยียบผ่าน เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง สองมือกำแน่น ความกลัวแล่นไปทั่วร่างแต่สัญชาตญาณความเป็นแม่ผลักดันให้เดินต่อ รอยเท้าพาเธอลึกเข้าไปในความมืด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เงาไม้ยาวเหยียดปกคลุมเหมือนกรงขัง เสียงหัวใจดังก้องจนราวกับมีใครได้ยิน เธอเห็นรอยเท้าหยุดชะงักตรงลานดินเล็กๆ บนพื้นมีรอยลากเป็นเส้นยาวไปในพงหญ้า เหมือนใครบางคนอุ้มเด็กๆแล้วเดินหายเข้าไป กลิ่นควันจางๆลอยมาแตะจมูก แสงจันทร์รีบเงยหน้าขึ้น ห่างออกไปไม่ไกลเห็นควันสีเทาลอยขึ้นจากกระท่อมร้างกลางป่า หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เลือดในกายพลุ่งพล่าน ทุกสัญญาณบอกว่าลูกของเธออาจอยู่ที่นั่น เธอก้าวช้าๆใกล้เข้ามา พื้นดินเปียกชื้นเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เสียงยุงบินหึ่งข้างหู เสียงกิ่งไม้แห้งแตกทุกครั้งที่เธอเหยียบย่ำ เมื่อเข้าใกล้กระท่อม เธอเห็นประตูไม้เก่าเปิดแง้ม มีแสงไฟริบหรี่ลอดออกมา เสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆดังแทรกออกมาในความเงียบ แสงจันทร์หยุดหายใจชั่วขณะ ฝ่ามือเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เธอแนบตัวกับต้นไม้ใหญ่ สายตาจ้องไปยังเงาตะคุ่มตุ่มที่ขยับอยู่ในกระท่อม เธอพยายามเพ่งมอง และทันใดนั้น เสียงร้องแผ่วเบาของเด็กคนหนึ่งดังลอดออกมา เสียงที่เธอจำได้ขึ้นใจ เสียงลูกชายของเธอเอง แสงจันทร์หัวใจแทบหลุดออกมาจากอก เสียงร้องแผ่วเบานั้นก้องสะท้อนในหัว ทุกเสี้ยววินาทีช่างยาวนานจนแทบขาดใจ เธอพยายามก้าวเท้าเบาให้ที่สุด แต่กิ่งไม้ที่แห้งกรอบใต้ฝ่าเท้ากลับหักดังเปาะ เสียงนั้นสะท้อนก้องไปในความเงียบ ภายในกระท่อมเงาตะคุ่มหยุดเคลื่อนไหว เสียงกระซิบขาดหาย ความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง แสงจันทร์รีบหมอบลงกับพื้น มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะดังออกมา เธอกัดริมฝีปากตัวเองจนเลือดซึม พยายามกดเสียงหายใจให้เบาที่สุด สายตาไม่ละจากช่องว่างระหว่างประตูไม้ เงาดำปรากฏขึ้น สูงใหญ่กว่าที่เธอคาดคิด มันก้าวเข้ามาใกล้ช่องประตู แสงไฟจากตะเกียงเผยให้เห็นโครงร่างผิดธรรมชาติ หัวก้มต่ำแต่ไหล่กว้างเหมือนภูเขา เสียงขยับของโซ่เหล็กดังแกรก ตามมาด้วยเสียงร้องสะอื้นของเด็กอีกคน เสียงนั้นแทงทะลุหัวใจของแสงจันทร์ เธอแทบจะลุกพุ่งเข้าไปในทันที แต่สัญชาตญาณร้องเตือนว่าหากพลาดเพียงนิดเดียว ลูกทั้งห้าอาจไม่มีโอกาสกลับมา มือของเธอสัมผัสก้อนหินข้างตัว ความเย็นแข็งทำให้เธอได้สติ น้ำตาไหลอาบแก้มแต่สายตากลับคมกริบด้วยความมุ่งมั่น เธอเงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงชายปริศนาพึมพำบางคำ ภาษาที่ไม่คุ้นเคยคล้ายคำสวดแปลกประหลาด เสียงแหบต่ำเหมือนคนแก่แต่แฝงด้วยพลังบางอย่าง เด็กทั้งห้าร้องไห้สะอึกสะอื้นประสานกัน เสียงนั้นดังขึ้นเป็นระยะ เหมือนถูกข่มขู่ให้เงียบแต่ก็กลั้นไม่อยู่ แสงจันทร์หายใจแรง ฝ่ามือจับก้อนหินแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน เธอขยับตัวทีละน้อย หาทางอ้อมไปด้านหลังของกระท่อม พื้นป่าชื้นแฉะ กลิ่นดินผสมกับกลิ่นควันไฟอบอวล เสียงกิ่งไม้เสียดสีกับเสื้อผ้าดังกรอบแกรบ แต่เธอยังฝืนก้าวต่อ เมื่อมาถึงด้านหลัง เธอเห็นหน้าต่างไม้เล็กๆแง้มเปิด แสงไฟสลัวลอดออกมา เธอค่อยๆแอบมองเข้าไป ลูกทั้งห้าของเธอนั่งเรียงอยู่กับพื้น มือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกเก่าๆ น้ำตาไหลเปื้อนใบหน้า แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความหวังเมื่อมองออกไปทางหน้าต่าง แสงจันทร์กัดฟันแน่น น้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง เธอแทบจะตะโกนเรียกลูกออกมา แต่ภาพชายร่างใหญ่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆทำให้เธอต้องกลั้นเสียง เขากำลังหยิบถุงผ้าสีดำขึ้นมา ข้างในเหมือนมีเครื่องมือบางอย่าง โลหะสะท้อนแสงไฟแวววาว เสียงกระทบกันดังแกรงแกรง หัวใจของแสงจันทร์สั่นสะท้าน เธอไม่รู้ว่าชายคนนั้นต้องการอะไร แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือการนับถอยหลังของความปลอดภัยของลูก มือเธอกำก้อนหินแน่น ในหัวคิดหาทางเลือก จะพุ่งเข้าไปทันที หรือจะหาทางล่อปล่อยลูกออกมาก่อน เธอหลับตาลงชั่วครู่ ภาพวันที่ลูกๆหัวเราะ เล่นในลานบ้านผุดขึ้นมา เสียงใสๆที่เคยก้องกังวานในบ้านเก่า เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอไม่มีทางถอย เธอสูดลมหายใจลึก ค่อยๆเอื้อมมือไปแตะขอบหน้าต่าง ไม้เก่าดังเอียดเบาๆ ชายร่างใหญ่หันขวับมาทันที ดวงตาของเขามืดดำเหมือนหลุมลึก แสงจันทร์สะดุ้งเฮือก เลือดในกายเย็นวาบ เขาก้าวเข้ามาใกล้หน้าต่างช้าๆ เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังสะท้อน แสงจันทร์ถอยหลังเพียงก้าวเดียว แต่กิ่งไม้แห้งใต้เท้าดังกรอบแกรบ เงียบไม่มีอีกแล้ว ทุกอย่างถูกเปิดเผย เธอรู้ว่าชายคนนั้นเห็นเธอแล้ว แสงจันทร์ยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาของชายร่างใหญ่ที่มองมานั้นดำสนิท ลึกจนเหมือนบาดแผลที่ไม่สิ้นสุด ความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลังของเธอ เขาก้าวช้าๆมาที่หน้าต่าง เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังแกรกแกรกทุกย่างก้าวเหมือนค้อนทุบลงกลางอกเธอ แสงไฟจากตะเกียงส่องให้เห็นใบหน้าของเขา ผิวหยาบกร้านเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ริมฝีปากขยับยิ้มแสยะชวนสยอง เสียงหัวเราะต่ำลอดออกมาเหมือนสัตว์ร้าย แสงจันทร์ถอยหลังไปสองก้าว ฝ่าเท้าเหยียบดินเปียกจนเลอะเปรอะ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แต่เธอไม่อาจหันหลังหนี ชายคนนั้นเปิดประตูไม้เก่าออก เสียงบานพับดังเอียดก้องไปทั้งป่า แสงไฟจากในกระท่อมสาดออกมา เผยให้เห็นลูกทั้งห้าที่ถูกมัดมือมัดเท้า ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตา พวกเขามองแม่ด้วยความหวังและความกลัวปนกัน แม่เสียงเล็กๆของลูกสาวคนโตหลุดออกมา แสงจันทร์แทบจะวิ่งเข้าไป แต่เสียงหัวเราะต่ำของชายปริศนาหยุดเธอไว้ เจ้ามาช้าไปเขากล่าวด้วยเสียงแหบพร่าคำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเธอไว้ แสงจันทร์กำก้อนหินแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความเจ็บปวดทำให้สติยังไม่หลุดลอย สายตาของเธอไม่ละจากลูกๆที่สั่นสะท้านอยู่บนพื้น ชายปริศนาก้าวออกมา เงาของเขาใหญ่โอบคลุมร่างแสงจันทร์ กลิ่นควันไฟผสมกลิ่นเหล็กเก่าตีขึ้นมาแรงจนแทบอาเจียน เขายกโซ่เหล็กขึ้น เสียงโลหะกระทบกันดังก้องเหมือนสัญญาณเตือน เจ้าอยากได้เด็กคืนหรือไม่ เสียงนั้นเหมือนดังก้องมาจากหลายทิศทาง เย็นเยียบและเต็มไปด้วยเจตนาร้าย แสงจันทร์กัดฟันน้ำตาไหลอาบแก้ม ปล่อยลูกของฉันเสียงเธอสั่นแต่แน่วแน่ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวกลับส่องประกายแข็งกร้าว ชายร่างใหญ่หัวเราะอีกครั้ง เสียงนั้นสะท้อนในอกจนทำให้ขนลุกชัน เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกเพียงไม่กี่ก้าว จนแสงจันทร์สัมผัสได้ถึงแรงกดดันรอบตัว ลูกทั้งห้าร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงนั้นเหมือนมีดนับพันเล่มกรีดหัวใจเธอ ความกลัวแปรเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยว แรงรักของแม่ลุกโชนจนบดบังความหนาวเย็นทั้งหมด เธอกำก้อนหินแน่น ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะ เตรียมพร้อมจะพุ่งเข้าหาชายปริศนา ทันใดนั้น เสียงก้าวเท้าแปลกปลอมดังขึ้นจากด้านหลังป่า เหมือนมีใครอีกหลายคนกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ แสงจันทร์ชะงัก ชายร่างใหญ่หันไปมองทางเสียงนั้น ดวงตาดำสนิทของเขาเป็นประกายวาววับ เสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใบไม้แห้งถูกเหยียบดังกรอบแกรบ ลมพัดแรงจนตะเกียงในกระท่อมไหววูบ เงาเต้นระย้าบนผนังไม้เหมือนภาพปีศาจ แสงจันทร์หายใจแรง มือสั่นแต่ยังยกก้อนหินไว้ไม่ปล่อย ในใจรู้เพียงอย่างเดียว นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยลูกทั้งห้า เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทำให้หัวใจของแสงจันทร์เต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เธอกัดฟันจนได้ยินเสียงกรอดในปาก ทุกกล้ามเนื้อเกร็งตึงพร้อมจะระเบิดออก ชายร่างใหญ่หยุดก้าว หันหน้าไปยังป่ามืดด้านข้าง เขาขยับโซ่เหล็กในมือ เสียงแกรกแกรกดังก้องราวกับคำขู่ เงาร่างหลายเงาปรากฏขึ้นท่ามกลางต้นไม้ เงาเคลื่อนช้าแต่มั่นคง เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นดินดังสม่ำเสมอ ทุกก้าวย่างเหมือนกำลังกลืนกินความเงียบ แสงจันทร์ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอพยายามเพ่งสายตา ในความมืดนั้นมีชายอีก3-4 คน รูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อผ้าขาดรุ่ย แต่ละคนถือของแปลกประหลาดในมือ บางคนถือหอกไม้ บางคนถือเชือก บางคนถือโคมไฟเล็กๆที่ส่องแสงสลัว เมื่อพวกเขาเดินใกล้เข้ามา แสงจันทร์เห็นชัดเจนว่าใบหน้าของแต่ละคน เต็มไปด้วยรอยสักแปลกประหลาด เส้นลายวงเวียนเหมือนลายยันต์ ดวงตาแข็งกร้าวไร้แววเมตตา ชายร่างใหญ่หัวเราะต่ำ เสียงนั้นก้องสะท้อนกับต้นไม้รอบข้าง เขายกโซ่ขึ้นสูงแล้วฟาดลงกับพื้น ดินสะเทือนจนฝุ่นฟุ้งกระจาย เจ้ามากันพอดีเขาพูดเสียงทุ้มต่ำ คืนนี้จะสมบูรณ์แล้ว แสงจันทร์ตัวสั่นสะท้าน คำพูดนั้นทำให้เธอหัวใจแทบหยุดเต้น เธอเหลือบมองลูกทั้งห้าที่กำลังดิ้น น้ำตาของพวกเขาไหลพราก เสียงร้องขอแม่ดังระงม เธอกำก้อนหินแน่นขึ้นอีก ความสิ้นหวังเริ่มถูกกลบด้วยความโกรธ เลือดสูบฉีดแรงจนใบหน้าแดงก่ำ เธอรู้ดีหากไม่ทำอะไรสักอย่างตอนนี้ ลูกของเธอจะไม่มีวันได้กลับมา ชายอีก3-4 คนเข้ามาล้อมกระท่อม เงาของพวกเขาใหญ่โตทาบทับทำให้แสงไฟสลัวภายในดูอึมครึมยิ่งกว่าเดิม หนึ่งในนั้นเปล่งเสียงทุ้ม คล้ายท่องถ้อยคำบางอย่าง เป็นภาษาที่แสงจันทร์ไม่เคยได้ยิน เสียงสวดนั้นหนาหนักและเย็นเยือก เหมือนคลื่นความมืดกำลังแผ่ซ่านออกมา ลูกทั้งห้าร้องให้ดังลั่น เสียงสะอื้นประสานกับเสียงสวดเป็นความโกลาหลแสงจันทร์มือสั่นแต่หัวใจแข็งกร้าว เธอสูดหายใจลึกครั้งสุดท้าย แล้วตัดสินใจทันที เธอพุ่งตัวออกจากเงาต้นไม้ กรีดร้องด้วยเสียงของแม่ที่สิ้นหวัง ก้อนหินในมือถูกเหวี่ยงใส่ศีรษะชายร่างใหญ่ เสียงกระแทกดังสนั่น เลือดพุ่งกระเซ็นออกมาเป็นเส้น ชายร่างใหญ่เซถอย โซ่ในมือหล่นกระแทกพื้น เสียงเหล็กก้องสะท้อนก้องป่า ลูกทั้งห้ากรีดร้องด้วยความตกใจและความหวังผสมกัน ดวงตาพวกเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นแม่โถมเข้าไป แต่ทันทีที่เธอคิดจะวิ่งเข้าไปปล่อยลูก ชายอีกคนก็พุ่งเข้ามาจากด้านข้าง เชือกเส้นใหญ่ฟาดหวดอากาศ เสียงหวือดังเฉียดหู แสงจันทร์ก้มตัวหลบเฉียดฉิว หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก ร่างกายอ่อนล้าจากทั้งวัน แต่แรงรักที่ผลักดันทำให้เธอยังยืนหยัดได้ ชายสักยันต์อีกคนยกหอกไม้ขึ้นสูง แทงตรงมาที่เธอ เธอกรีดร้องแล้วเอียงตัวหลบ หอกพลาดเฉียดต้นแขน เลือดซึมออกมาทันที แต่เธอไม่หยุด สายตาจับจ้องไปยังลูกๆที่ถูกมัด เพียงแค่ได้เห็นน้ำตาและเสียงร้องเรียกแม่ ทุกความเจ็บปวดก็กลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งความกล้า กลางความมืดและเสียงวุ่นวาย แสงจันทร์ยังคงต่อสู้ด้วยแรงสุดท้าย ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดซึมเปรอะเสื้อผ้า แต่ดวงตายังไม่ดับความหวัง เธอคว้าโซ่เหล็กที่ตกอยู่ ฟาดใส่ชายสักยันต์ที่พุ่งเข้ามา เสียงกระแทกดังสนั่น อีกฝ่ายล้มลงกองกับพื้น ช่องว่างสั้นๆเปิดขึ้น แสงจันทร์รีบวิ่งเข้าไปหาลูกทั้งห้า เธอดึงเชือกเก่าด้วยแรงที่เหลืออยู่ มือแตกถลอกจากการเสียดสี แต่เชือกก็ขาดออก เด็กๆโผล่เข้ากอดแม่ทั้งน้ำตา เสียงสะอื้นประสานกันแน่นในอ้อมกอดนั้น หัวใจของแสงจันทร์เต้นแรงด้วยความโล่งใจและเจ็บปวด ชายร่างใหญ่ลุกขึ้นช้าๆ เลือดไหลอาบใบหน้า เขาจ้องมาที่พวกเขาด้วยสายตาเกรี้ยวกราด ยกโซ่ขึ้นอีกครั้งพร้อมเสียงคำราม แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามา เสียงระฆังจากหมู่บ้านก็ดังก้องขึ้นไกลๆ เสียงนั้นชัดเจนหนักแน่นและต่อเนื่อง เหมือนสัญญาณเรียกผู้คนทั้งหมู่บ้าน ชายสักยันต์ทั้งหลายชะงัก สายตาหันไปมองทิศทางเสียง แสงจันทร์กอดลูกแน่น รู้ทันทีว่านี่คือโอกาสเดียว เธอตะโกนบอกลูกๆให้รีบวิ่ง มือจับแขนเล็กๆแล้วพุ่งออกจากกระท่อม เสียงก้าวเท้าดังระงม เสียงชายปริศนาตะโกนก้องตามหลัง แต่ไม่มีใครกล้าพุ่งเข้ามา แสงจันทร์วิ่งสุดแรง ลมหายใจหอบทีจนแทบขาดใจ ร่างกายเจ็บร้าวทุกส่วน แต่หัวใจลุกโชนด้วยแรงรักที่ไม่มีวันดับ จนกระทั่งไฟจากหมู่บ้านส่องมาแต่ไกล เสียงคนหลายสิบดังแว่วเข้ามา แสงจันทร์ล้มลงคุกเข่ากับพื้น โอบลูกทั้งห้าไว้แน่นในอ้อมกอด น้ำตาเอ่อเต็มตาแต่ครั้งนี้คือหยดน้ำตาแห่งความรอด ชาวบ้านรีบเข้ามาประคอง คำถามมากมายดังเซ็งแซ่ แต่แสงจันทร์ไม่อาจพูดอะไรได้ เพียงกอดลูกๆไว้แน่น รับรู้เพียงอย่างเดียวว่า เธอพาลูกกลับมาสู่อ้อมอกได้สำเร็จ และในความมืดด้านหลัง เสียงหัวเราะต่ำๆยังดังสะท้อนลึกออกมาจากป่า ทิ้งเงามืดแห่งปริศนาไว้ แต่สำหรับแสงจันทร์และลูกทั้งห้า คืนนี้คือคืนที่พวกเขาได้ชีวิตคืนมา